สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jaruwan Yarasee นะคะ รหัสนิสิต หกหนึ่งสองศูนย์สองเจ็ดสี่สอง ค่ะ สาขาคณิตศาสตร์ วิทยาลัยการศึกษานะคะ นิสิตชั้นปีที่ สาม โครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอนวัตกรรมเรื่อง การพัฒนาหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตา ชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ประเพณีแซนโดนตานะคะ เป็นประเพณีหนึ่งที่มีความสำคัญที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างช้านานนะคะ ของชาวไทยเชื้อสายเขมร ประเพณีแซนโดนตานะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่า ประเพณีสารทเขมรค่ะ เป็นประเพณีเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษนะคะ และอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยจะประกอบพิธีกรรมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ นะคะ เรียกว่าสารทเล็ก จนถึงวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ นะคะ เรียกว่าสารทใหญ่ของทุกปีค่ะ ภายในชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ ยังคงมีการประกอบพิธีแซนโดนตาเป็นประจำทุกปีนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ประเพณีแซนโดนตายังคงดำรงอยู่นะคะ แต่การดำรงดำรงอยู่นั้นนะคะ ไม่ได้เกิดจากประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงค่ะ แต่เกิดจากหน่วยงานราชการและเอกชนภายในท้องถิ่นค่ะ โรงเรียนบ้านกั้นเหลืองนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ได้ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานประเพณี ความเชื่อภายในชุมชน โดยสนใจการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตานะคะ ชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพื่อสนับสนุนนะคะ แนวคิดของการใช้หลักสูตรในการแก้ปัญหาค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาข้อมูลพื้นฐานสำหรับการพัฒนาหลักสูตรการศึกษา และการอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตาของชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สอง เพื่อสร้างและตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรการศึกษา และอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตาชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สาม เพื่อทดลองใช้หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตานะคะ ชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สี่ เพื่อประเมินผลการใช้หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตา ชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ได้เนื้อหาสาระที่จำเป็นสำหรับสร้างหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตาค่ะ สอง ได้หลักสูตรการ ศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตานะคะ ชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่มีคุณภาพสำหรับไปใช้ฝึกอบรมค่ะ สาม นักเรียนได้ทักษะในการเรียนรู้และนวัตกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านการ สื่อสารนะคะ ด้านสารสนเทศและเทคโนโลยีค่ะ เพื่อใช้ในการเผยแพร่และอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตาค่ะ สี่ ได้แนวทางในการพัฒนาหลักสูตรและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตา ชุมชนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอบเขตของการวิจัยนะคะ ผู้วิจัยได้แบ่ง การวิจัยนะคะออกเป็นสี่ขั้นตอนนะคะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนนะคะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ การศึกษาข้อมูลในชุมชนและบริบทพื้นที่สำหรับขอบเขตด้านเนื้อหาค่ะ หนึ่ง อัตลักษณ์เชิงพื้นที่นะคะ ปัญหาและปรากฏการณ์ทางสังคมของชุมชนบ้านกั้นเหลืองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สอง การนำอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ ปัญหาปรากฏการณ์ทางสังคมของชุมชนบ้านกั้นเหลืองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาบูรณาการการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนค่ะ สาม ความต้องการในการนำอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ปัญหาและปรากฏการณ์ทางสังคมของชุมชนบ้านกั้นเหลืองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาบูรณาการการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนค่ะสำหรับระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ขอบเขตของประชากรนะคะ ประกอบด้วย สอง กลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและนักเรียนชุมชนบ้านกั้นเหลืองค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ ผู้นำชุมชน ผู้สูงอายุในหมู่บ้าน และผู้ปกครองนักเรียนของชุมชนชุมชนบ้านกั้นเหลืองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ การสร้างและตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตาชุมชนบ้านกั้นเหลืองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสำหรับขอบเขตด้านเนื้อหานะคะ หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตาชุมชนบ้านกั้นเหลืองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสี่หน่วยนะคะ ได้แก่หน่วยที่หนึ่ง ประวัติความเป็นมาของประเพณีแซนโดนตาค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ความสำคัญของประเพณีแซนโดนตาค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ สิ่งของที่ต้องเตรียมในพิธีแซนโดนตาค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ขั้นตอนในการประกอบพิธีแซนโดนตาค่ะ ขอบเขตประชากรนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านประเพณีแซนโดนตาจำนวนหนึ่งคน สอง ผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นจำนวนหนึ่งคนนะคะ สาม ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการเรียนรู้และพัฒนาหลักสูตรจำนวนหนึ่งคนค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ การทดลองใช้หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตา ชุมชนบ้านกั้นเหลืองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอบเขตด้านเนื้อหานะคะ หนึ่ง การนำหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโดนตา ชุมชนบ้านกั้นเหลืองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ไปใช้ในการนำหลัก ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สอง ผลจากการทดลองใช้นวัตกรรมนะคะ สองจุดหนึ่ง ค่ะ นักเรียนสามารถอธิบายประวัติความเป็นมาของประเพณีแซนโดนตาได้ค่ะ สอง นักเรียนสามารถอธิบายความสำคัญของประเพณีแซนโดนตาได้ค่ะ สาม นักเรียนอธิบายขั้นตอน พิธีกรรม และสิ่งของที่ต้องเตรียมในพิธีแซนโดนตาได้ค่ะ สี่ นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของพิธีแซนโดนตาค่ะ ขอบเขตประชากรนะคะ ซึ่งประชากรนะคะ ได้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะจำนวน ห้าสิบ คน กลุ่มตัวอย่างนะคะ เราได้เลือกเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านกั้นเหลือง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ได้มาโดยการเลือกแบบเจาะจงค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ การประเมินผลการใช้หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอบเขตด้านเนื้อหานะคะ ความพึงพอใจที่มีต่อประเพณีแซนโฎนตา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอบเขตด้านประชากรนะคะ ในที่นี้นะคะ ประชากรได้แก่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จำนวน ห้าสิบ คน กลุ่มตัวอย่างนะคะ เราได้เลือกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ โรงเรียนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จำนวน ยี่สิบ คน ได้มาโดยการเลือกแบบเจาะจงค่ะ วิธีการวิจัยนะคะ การวิจัยครั้งนี้นะคะ ดำเนินการโดยใช้กระบวนการวิจัยและพัฒนา มีขั้นตอนการดำเนินการทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ คือขั้นตอนที่หนึ่ง การศึกษาข้อมูลในชุมชนและบริบทพื้นที่นะคะ เราจะใช้แบบสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างนะคะจำนวน สอง ฉบับค่ะ ดังนี้ ฉบับที่หนึ่งนะคะ แบบสัมภาษณ์สำหรับผู้นำชุมชน ผู้สูงอายุในหมู่บ้านและผู้ปกครองนักเรียนค่ะ ฉบับที่สองนะคะ แบบสัมภาษณ์สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ครูและนักเรียนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ การสร้างและตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หนึ่ง ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตาค่ะ สอง นำผลที่ได้จากการสัมภาษณ์ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ มาวิเคราะห์เนื้อหาและดำเนินการร่างหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ ประเพณีแซนโฎนตานะคะ ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สาม นะคะ นำร่างหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตานะคะ ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปใช้ ไปให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน สาม คนนะคะ ประกอบด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านประเพณีแซนโฎนตาจำนวน หนึ่ง คนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นจำนวน หนึ่ง คนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการเรียนรู้และพัฒนาหลักสูตรจำนวน หนึ่ง คนค่ะ จากนั้นนะคะ ปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตาชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ การทดลองใช้หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หนึ่ง ดำเนินการทดลองใช้หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ โรงเรียนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จำนวน ยี่สิบ คนค่ะ สอง นะคะ หลังการทดลองใช้หลักสูตรการศึกษา และอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ผู้ศึกษานะคะ ประเมินหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยใช้แบบประเมินความพึงพอใจนะคะ ต่อการใช้หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ การประเมินผลการใช้หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นการทดลองใช้แล้วนะคะ หลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ศึกษานะคะ ประเมินความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ โดยใช้แบบสอบถามความพึงพอใจนะคะ โดยแบ่งเป็นสามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามมีลักษณะเป็นเช็คลิสต์นะคะ ตอนที่สองค่ะ ความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ โรงเรียนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่มีต่อหลักสูตรการศึกษาและอนุรักษ์ประเพณีแซนโฎนตา ชุมชนบ้านก้านเหลือง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตอนที่สามนะคะ ความคิดเห็นเพิ่มเติมที่มีลักษณะเป็นคำถามปลายเปิดค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ จากการศึกษาพบว่าชุมชนบ้านก้านเหลืองเป็นชุมชนเก่าแก่ในอดีตนะคะ ชุมชนแห่งนี้จะล้อมรอบไปด้วยคลองและมีต้นไม้ประจำชุมชน ได้แก่ต้นก้านเหลืองค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะ มีเชื้อสายเขมร ทำให้มีการใช้ภาษาเขมรในการสื่อสารนะคะ เช่นเดียวกันกับประเพณีที่มีการถ่ายทอดนะคะ มาจากเชื้อสายชาวเขมรพื้นเมืองนะคะ เช่น ประเพณีแซนโฎนตา และประเพณีรำแม่มดหรือรำมะมวยนะคะ อาหารท้องถิ่นได้แก่นะคะ หมี่ยำ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ เลี้ยงสัตว์ ขายของป่า ในชุมชนบ้านก้านเหลืองนะคะ จะมีกลุ่มแม่บ้าน ซึ่งกลุ่มแม่บ้านนี้นะคะ จะรวมตัวกันเพื่อทอผ้า เพาะเห็ด เป็นรายได้เสริมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านภายในชุมชนยังมีอาชีพรับจ้างเย็บผ้าส่งตามร้านอีกด้วยค่ะ ส่วนปัญหาที่ส่งผลกระทบภายในชุมชนนะคะ ได้แก่ ปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ จึงมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ ขาดแหล่งกักเก็บน้ำ การประปาของหมู่บ้านนะคะ ยังไม่เพียงพอต่อการแจกจ่ายน้ำในการเพาะปลูกรวมถึงการอุปโภคบริโภคค่ะ และปัญหาเรื่องการอนุรักษ์ประเพณีและความเชื่อภายในท้องถิ่นค่ะ โดยนะคะจากการศึกษาพบว่าสิ่งที่ชุมชนบ้านก้านเหลืองต้องการอนุรักษ์ไว้นั้นก็คือวิถีชีวิตความเชื่อประเพณีของคนในชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาอาหารและประเพณีต่างๆนะคะ ซึ่งชุมชนแห่งนี้นะคะมีความโดดเด่นเรื่องประเพณีแซนโฎนตา โดยจะทำการบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนรู้ภายในโรงเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงการอนุรักษ์ประเพณีความเชื่อในท้องถิ่นนะคะ เพื่อส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ